แนะนำวิธีการสอบวิดีโอคอลเรื่องการช่วยให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำนะคะ เริ่มจากนักศึกษาต้อง present อุปกรณ์ในการให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำก่อน ซึ่งประกอบไปด้วย IV fluid IV set IV Cath Jelco Medicut Tourniquet ผ้ายางผืนเล็กไว้รองกันเปื้อน สำลีแอลกอฮอล์ พลาสเตอร์ และเสาน้ำเกลือค่ะ หลังจากนั้นให้นักศึกษาแสดงวิธีประกอบอุปกรณ์นะคะ โดยการดึงจุกของ IV fluid ออก เช็ดสำลีแอลกอฮอล์ หยิบ IV set ขึ้นมา เปิดฝาจุก แล้วแทงลงไปตรงรูที่ใหญ่ที่สุดจนสุดเข็ม ปิดน้ำเกลือ แล้วก็จับขวด IV ขึ้นแขวนที่ IV stand บีบน้ำเกลือเข้าไปในหลอดครึ่งหลอด แล้วก็ไล่อากาศ ก็คือการเปิดน้ำเกลือให้เข้าไปในสาย จนกว่าน้ำเกลือจะไหลออกมาใส่ชามรูปไตนะคะ สังเกตดูไม่ให้มีฟองอากาศในสายยาง แล้วก็แขวนสายน้ำเกลือไว้ตรงเสาพร้อมกับตัดพลาสเตอร์ ขนาดประมาณ 2 นิ้วเอาไว้ 5 ชิ้นนะคะ เท่านี้ก็เป็นการเตรียมช่วยให้สารน้ำเสร็จแล้ว นักศึกษาก็จะต้อง present ว่าระหว่างที่ผู้ป่วยให้น้ำเกลืออยู่จะคำแนะนำว่าอย่างไร ยกตัวอย่างเช่น เราจะให้คำแนะนำผู้ป่วยว่านะห้ามผู้ป่วยปรับน้ำเกลือเอง ถ้าเกิดปัญหาเช่น น้ำเกลือบวม น้ำเกลือรั่ว หรือน้ำเกลือมีเลือดไหลย้อนสายขึ้นมา ให้แจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ ส่วนตัวเราเองถ้าเราเจอว่าน้ำเกลือมีเลือดไหลย้อนสายขึ้นมา ให้พาผู้ป่วยไปนอนที่เตียง ยกขวดน้ำเกลือขึ้นแขวนให้สูง แล้วก็ปรับน้ำเกลือให้ไหลเร็วขึ้น เพื่อให้น้ำเกลือนั้นดันเลือดเข้าไปข้างในร่างกายผู้ป่วย แต่ถ้าเราปรับน้ำเกลือเร็วแล้ว เลือดยังค้างอยู่ที่เดิม แปลว่าเลือดมันแข็งตัวแล้วนะคะ ก็ให้ไปแจ้งพยาบาลเพื่อทำการแทงใหม่นะคะ ต่อไปนักศึกษาก็จะต้อง present การถอดสายน้ำเกลือหรือการ off IV ให้อาจารย์คุมสอบฟังนะคะ ก็ให้เตรียมสายยางแปะไว้ที่ตุ๊กตาหรือหุ่นก็ได้ค่ะ ให้เป็นลักษณะการให้น้ำเกลือแบบนี้นะคะ หนูก็ present ว่าถ้าจะต้องไป off IV หรือถอดน้ำเกลือ เราก็จะเตรียมสำลีแอลกอฮอล์1ก้อน ถุงมือ1คู่ แล้วก็พลาสเตอร์ เมื่อไปถึงเตียงผู้ป่วยให้บอกผู้ป่วยให้ทราบว่าจะมาทำการถอดน้ำเกลือให้นะคะ แล้วก็แกะพลาสเตอร์ออก แกะพลาสเตอร์ออกเบาๆอย่างนี้อย่าเพิ่งให้เข็มหลุดนะคะ แล้วก็จับสำลีแห้งมากดตรงปลายเข็ม แล้วก็ดึงน้ำเกลือออกนะคะ ให้ใช้มือกดแรงๆลงไปบนสำลีทิ้งไว้ประมาณ10วินาทีนะคะ แล้วก็ยกขึ้นเช็คดูว่าเลือดหยุดหรือยังนะคะ ถ้าเลือดหยุดดีแล้ว จึงค่อยเอาพลาสเตอร์ปิดทับ แล้วก็ present ต่อว่าหนูถอดน้ำเกลือให้คนไข้แล้ว หนูจะเก็บอุปกรณ์อย่างไรนะคะ ก็ยกขวดน้ำเกลือลงมานะคะ ดึงสาย IV ออกจากขวดนะ แล้วก็แจ้งว่าเราจะใช้กรรไกรตัดตรงนี้ แล้วเอาไปทิ้งในกล่องเข็ม สายยางที่เหลือจะทิ้งลงในขยะติดเชื้อซึ่งเป็นถุงสีแดงนะคะ ขวดน้ำเกลือสามารถรีไซเคิลได้ใช้กรรไกรเจาะที่ขวดแล้วบีบน้ำออกทิ้งให้หมด แล้วก็เอาไปทิ้งในถังขยะรีไซเคิล